ทำไมผมถึงอยากให้ลูกค้าหนึ่งเลยนะครับ โทรแชทมา วิดีโอคอลมา หรือโทรเบอร์ร้านผมนะ 0889313372 นะครับ สาเหตุเลยคือ บางทีเนี่ย สมมุติลูกค้าเนี่ยถามรถคันนี้นะครับ พี่คันนี้ราคาเท่าไหร่ พอผมตอบไปปุ๊บ พี่คันนี้วิ่งเท่าไหร่แล้ว ตอบไปปุ๊บ พี่คันนี้ผ่อนเท่าไหร่ มันจะถามกันอย่างเงี้ยปุ๊บ พี่คันนี้ดาวน์เท่าไหร่ ผ่อนเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ รถปีอะไรแล้ว อะไรประมาณนี้นะครับ จริงๆอ่ะผมอยากให้ลูกค้าวิดีโอคอลมาเลย ช่วงเวลาที่ผมเปิดร้านเนี่ย ลูกค้าหนึ่งเลยจะได้วิดีโอคอลดูรถ แล้วก็ไม่เสี่ยงโดนมิจฉาชีพหลอกด้วยนะครับ เพราะผมมีหน้าร้านนะครับ อย่างหนึ่งคือวันหนึ่งเนี่ย ผมเปิดเฉพาะ Facebook นะ ไม่รวมพวก TikTok ไม่รวม Instagram นะครับ 200-300 ข้อความนะครับ ถ้าผมไปไล่ตอบแบบตัวต่อตัวเนี่ย มันยาวมาก ลูกค้าจะซื้อหรือไม่ซื้อเราไม่ว่ากันนะครับ แล้วก็บางคนจะผ่อนเนี่ย การที่จะผ่อนหนึ่งเลย จะได้คุยรายละเอียด ลูกค้าทำอาชีพอะไรครับ อายุงานเกิน 4-5 เดือนหรือยัง มีสเตทเมนต์ไหม มีสลิปเงินเดือนไหม ถ้าไม่มีสลิปเงินเดือนขอใบรับรองเงินเดือนได้ไหม จะได้ไม่เสียเวลาลูกค้านะครับ บางคนเนี่ยมาถึงร้านผมเลย ไม่ได้เตรียมเอกสารอะไรมาเลย กลายเป็นแบบลูกค้าเสียเวลาไปเฉยๆนะครับ ต้องไปกลับไปเตรียมเอกสารมาอีกนะครับ ก็เลยผมอยากให้ลูกค้าเนี่ยโทรมาก่อนสอบถามรายละเอียด กับอย่างหนึ่งวัยรุ่นนะครับ 16 17 18 เนี่ย บางคนเนี่ยผมคุยด้วย 3 วันเนี่ย พอจะเข้ามาร้านพี่ผมพอดี 16 ครับ ผมจะผ่อนเป็นชื่อผม มันเป็นไปได้ไงอ่ะ ตัวเองยังเรียนอยู่นะครับ รายได้ยังไม่มี ถ้าจะออกเป็นชื่อพ่อแม่นะครับ ให้พ่อแม่โทรมาคุยรายละเอียดนะครับ มันจะง่ายนะ ผมฝากไว้ประมาณนี้ ที่จริงอ่ะอยากตอบทุกแชทเลย อยากตอบทุกคนเลยนะครับ บางทีผมปิดร้านไปเนี่ยนะครับ ผมต้องไปไล่ตอบ บางทีมันไล่ตอบไม่หมดนะครับ บางที บางคนเป็นรูปการ์ตูนอย่างเงี้ย บางคนไม่มีหน้าด้วยซ้ำอยู่ในโปรไฟล์นะครับ ผมก็ไม่ตอบนะ ผมก็ลบทิ้งเลยนะครับ ผมขอแบบคนที่มีตัวตนนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือ บางคนยกนิ้วโป้มา ดาวมา ผมไม่รู้ผมจะตอบยังไงนะ บางทีผมก็งงว่าต้องการให้ผมตอบแบบไหนนะครับ บางคนก็พิมพ์แบบอันนี้มามั่วซั่ว ก็เลยโทรมานะครับ เพื่อความรวดเร็วนะ ถ้าสนใจรถจริงๆ แล้วก็ไม่อยากให้รถที่ตัวเองแบบเล็งไว้ไปก่อนนะครับ ส่วนพวกบังลม 125 หัวเถิกหัวแหลม ขายเงินสดเท่านั้นนะครับ ส่วนใครที่จะผ่อนรายละเอียดมันเยอะ มันไม่ได้ออกง่ายขนาดนั้นนะ บัตรประชาชนใบเดียวออกได้เลย ไม่ใช่อย่างนั้น หนึ่งเลย อาชีพนะ ตรวจสอบได้ไหม อายุงานโอเคหรือเปล่า อายุได้ไหม ประมาณนี้นะครับ โทรมาครับ 0889313372 ไป